สวัสดีครับ Crypto Guide ไกด์นำทางโลกคริปโตนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อเกม MOMO NFT Farmer นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือกลยุทธ์เราจะสามารถทำกำไรกับเกมนี้ได้ยังไงสำหรับคนที่มีงบน้อย เริ่มลงทุนด้วยเงินน้อยๆนะครับ บางคนอาจจะมีเงินเยอะแหละ แต่อยากให้มองว่าเอ้ยลงทุนน้อยๆ ไม่อยากแบบใช้เงินก้อนใหญ่มาลงทุนนะครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้าง มีกลยุทธ์อะไรบ้าง และเราเหมาะสมกับการเล่นกลยุทธ์แบบไหนนะครับ ต้องมาดูก่อนว่าระบบของมันจริงๆ เบื้องหลังของมันก็คือ DeFi บวกกับ เอ็น เอฟ ที นะครับ DeFi ก็คือเอาเงินมาฝากแล้วก็ได้ปันผล ปันผลที่ได้ออกมาเป็น Governance Token ก็คือเหรียญ ซึ่งเหรียญของแพลตฟอร์มนี้ก็คือมี Key กับ M-Box นะครับ และระบบนี้ก็เพิ่มทำให้มูลค่าของ Key กับ M-Box เพิ่มขึ้นก็มี เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที ก็คืออะไรเรียกง่ายๆครับ ก็คือสินค้า Digital Product Digital Character เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่บนบล็อกเชนแล้วมีตัวเดียวที่ไม่สามารถซ้ำกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษของมันว่าถ้าเป็นตัว rare ตัว Epic มีตัว rare ตัว Epic อ่ามันก็จะมีค่าพลังที่โดดเด่นสามารถตั้งชื่อเฉพาะของตัวนั้นๆได้มีเพียงแค่หนึ่งตัวทำให้มูลค่ามันสูงขึ้นนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าทำไมราคามันถึงสูง และถ้าเรามองว่าราคามันถึงสูงขนาดนี้ เราสามารถทำกำไรกับมันได้จริงหรอนะครับ ผมขอพาไปดูหน้าฟาร์มนะครับของผมก็จะเห็นว่า ไอ ดี ตัวนี้ของผมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสอง collection หรือสองเซตนะครับ เราก็ต้องมาดูว่ากลยุทธ์ของเราที่เราต้องการได้จากเกมนี้เรามองในมุมไหน แบบที่หนึ่งคือต้องการสร้างกระแสเงินสดและลงทุนระยะยาว แบบที่สองเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างกระแสเงินสดหรือลงทุนระยะยาว หรือลงทุนระยะยาวอย่างเดียว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากลยุทธ์แบบไหนอ่ะเริ่มต้นแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งคือต้องการได้กระแสเงินสดออกมาทุกวัน หรือเรียกว่าได้ปันผล และก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้คุ้มทุนที่เร็วที่สุด และหลังจากนั้นมันจะเป็นกำไรในแต่ละวันที่เรามองว่าโอ้โหกำไรตรงนี้มันสูงพอสมควร ถ้าเรามองกลยุทธ์แบบนี้เราก็ต้องเริ่มมาที่แบบที่หนึ่งก็คือว่าการที่เราจะได้ปันผลหรือเรียกว่าได้รับ M-Box ต้องมองเป็นสองส่วนโทษทีครับ ต้องเริ่มแบบแรกก่อน แบบแรกคือการ stake การ stake คือเอาเงินมาวางเอาไว้เพื่อ earn เป็นกุญแจหรือเรียกว่า key ถ้าเราดูผลตอบแทนเนี่ย เอ พี วาย เนี่ยอย่าลืมนะ เอ พี วาย คือทบต้น คุณต้องเอาเงินเอาเอาเนี่ยเอา key ที่ได้มาทบทบทบ หรือว่าเอาบล็อก M-Box ที่ได้มาทบทบทบ มันถึงจะได้ตัวเลขแบบนี้ ซึ่งความเป็นจริงเราต้องดูที่ เอ พี อาร์ นะครับ มันมีเว็บคำนวณ convert กลับมาว่า เอ พี อาร์ อยู่เท่าไหร่ เราจะเห็นว่าถ้าเราฝากพวก stable coin เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหรือ ร้อย เอ พี วาย ซึ่งถ้าเป็น เอ พี อาร์ ก็ต่ำกว่านี้นะครับ ให้ดูผมผมเอาเงินมา stake ที่ pool บี เอ็น บี เนี่ย ผม เอ พี วาย ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ร้อยกว่าร้อยเกือบ ร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบหก ผม stake มานานมากแล้ว เกือบอาทิตย์แล้วเนี่ย ได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง key นะครับ ถ้าคุณจะเริ่มต้นด้วยการฟาร์มหรือ stake เนี่ย และเอา key มาเปิด เอา key มาเปิด คุณก็จะต้องลุ้นได้ Epic หรือ Rare นะครับ อันนี้คือเกมแบบเก็งกำไรเลยคือคุณแบบไม่ได้ลงทุนอะไรเลยลงเสียเวลาเอาเงินมาฝาก ฝากเสร็จได้กุญแจหนึ่งดอก เอากุญแจหนึ่งดอกมาขาย หรือเอากุญแจหนึ่งดอกมาเปิด ถ้าเอากุญแจหนึ่งดอกมาขายเนี่ย ก็อยู่ที่ดอกละประมาณเนี่ยร้อยกว่าเหรียญสองร้อยเหรียญ เมื่อวานไป สองร้อยสี่สิบ เหรียญอย่างเงี้ย คุณอาจจะเก็งกำไรจากการขายกุญแจก็ได้ แต่การเล่นเกมนี้ครับ เงินที่เอามาฝากใน pool คุณต้องใช้เงินที่สูงพอสมควร เพื่อที่คุณจะได้ earn กุญแจที่เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดเงินคุณมาฝากอย่างก้อนเนี้ย บี เอ็น บี ผมฝากอยู่ หกจุดแปด บี เอ็น บี ประมาณแสนกว่าบาทนะ เวลาเนี้ยครับก็เนี่ยอาทิตย์หนึ่งได้ ศูนย์จุดสอง เนี่ยน่าจะแบบนานมากเลยถึงจะได้ครบหนึ่ง key เนี่ยถูกไหมครับ ถ้าเรามาฝากแบบนี้มันเสียโอกาส แทนที่คุณจะเอา บี เอ็น บี ไปฝากที่อื่น ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเร็วกว่า มันอาจจะเป็นไปได้ และคุณก็จะรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่เหมาะสำหรับคุณ ถูกไหมส่วนแบบที่ สอง ถ้าคุณได้ key มา คุณเอา key ไปเปิดบล็อก หรือเปิดกล่อง คุณก็ต้องไปดูราคาในตลาดไปดูราคาก่อนว่าตอนนี้สมมุติว่าคุณเปิดมาได้ตัว common เลย common เนี่ยดูราคาที่ถูกที่สุดก่อน ราคาถูกที่สุดอยู่ที่ ร้อยยี่สิบห้า แย่ที่สุดถ้าคุณได้ key มาหนึ่ง key ร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญแต่คุณเปิดมาได้ตัวถูกสุด ร้อยยี่สิบห้า คุณก็จะขาดทุนกำไรในส่วนนี้ออกไปถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณไม่อยากขายราคาที่ถูกที่สุด คุณก็ต้องมานั่งดูเลยว่าคุณอยากขายตัวที่แพง หรือคุณอยากจะขายตัวที่ Quality คุณก็ต้องเวลาดูดูตรงนี้ดู Quality นะครับ แล้วก็ดูดูไล่ดูเลยว่าตัวที่คุณได้เนี่ยตัวเนี้ยสีเนี้ยที่เป็น Common เนี่ย Quality แบบไหนถึงเรียกว่าดีนะครับ คุณก็ต้องดูเลยว่าราคาอยู่ในตลาดมันอยู่ที่เท่าไหร่ นี่คือแบบ worst case เลยคือเปิดได้ตัวห่วยเลย ถ้าลองมาได้ uncommon อ่ะไปดูถูกสุด uncommon uncommon ถูกสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ ร้อยห้า บี ยู เอส ดี นะครับ แสดงว่าเปิดมาก็เสี่ยง ถูกไหม unique unique ร้อยยี่สิบหก คุณก็ต้องไปดูเลยว่า ถ้าดูอย่างต่ำๆคุณต้องได้ rare ครับ เพราะถ้าเกิดคุณเปิดมาได้ rare หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่แสนหนึ่งอะนี่คือตัวแบบถูกสุดเลยนะณตลาดนะเวลานี้ครับอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากเล่นแบบเก็งกำไรเอาเงินมาฝากได้ key หนึ่ง key แล้วเปิดเลย ถ้าคุณได้ rare แจ็คพอตได้หนึ่งแสนเลย มาดูตรงนี้ครับ มาดูในส่วนของโอกาสที่จะได้แล้วกัน โอกาสที่จะได้ตัวละคร จะเห็นว่า rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณเปิดมา common น่ะจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ uncommon สามสิบห้า แล้วก็ unique สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ rare อยู่ที่ สองจุดห้า นั่นหมายความว่าเวลาคุณเปิดมาเนี่ย แล้วโอกาสที่คุณจะได้ rare เนี่ย คุณจะมีโอกาสอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Epic นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณเป็นสายแบบวัดดวง คุณก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ stake เสร็จปั๊บก็เอา key มาขาย หรือ stake เสร็จปั๊บเอา key มาเปิด ก็เก็งกำไรในแบบนี้เลย ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ผมที่ผมเล่นแล้วกันที่ผมทำก็คือว่าผมใช้วิธีการก็คือเข้าไปที่ Market แล้วผมก็ดูที่ rare แล้วผมก็ดูที่ Quality แล้วผมก็นั่งเฝ้าครับ ตอนแรกผมดู Quality ก่อน ดูเสร็จปั๊บ ผมดูราคาก่อนว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ พลังสีส้มคือเวลาตีบวกมันจะได้เขาเรียกว่าค่า hash power สูง แล้วก็ base hash power ให้ดูตรงนี้ level หนึ่ง สามสิบแปด level หนึ่ง สามสิบเก้า จะเห็นว่า level หนึ่ง สามสิบเก้า เนี่ยกับ level หนึ่ง สามสิบแปด เวลาตีบวกเท่ากัน สมมติบวก ห้า เท่ากัน ตัวนี้ hash power จะสูงกว่า เพราะ base power มาดีกว่า และตัวนี้คือดีที่สุด เพราะ base power start มา level หนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ เวลาเราดูเราสามารถเล่นกลยุทธ์ได้ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือที่ผมเล่นนะ คือผมดูตรงนี้ครับ ผมดูตรงพลังสีม่วงก่อน ดูพลังสีม่วง แล้วก็ดูขอพลังที่ หนึ่งร้อย ขึ้นไป เพราะพลัง หนึ่งร้อย ขึ้นไป บวกกับคอลเลกชันสี่ตัว คุณจะได้โบนัส เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเคเนี่ยโบนัสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ยเอ่อหนึ่งร้อยโบนัสจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยอ่ะดูตรงนี้ดูตรงนี้ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราซื้อ rare มา หนึ่งตัว แล้วก็ครบ สี่ ตัว คุณจะได้โบนัสมา หนึ่งร้อย ผมมีคอลเลกชันอยู่ สอง ชุด สอง ชุดก็เลยบวก hash power อยู่ที่ สองร้อย นะครับ ทีนี้ผมเลือกซื้อยังไง ผมเลือกซื้อก็คือตัวเนี้ยผมซื้อมาเลยเลเวลเก้าอยู่ที่ hash power อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ตอนที่ผมซื้ออ่ะผมซื้อได้ในราคาที่ ห้าพัน บี ยู เอส ดี นะครับ และตัวนี้ที่ผมซื้อได้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยหกสิบหก บี ยู เอส ดี นะครับ ผมซื้อ สอง ตัวนี้มาเนี่ย วันแรกที่ผมซื้ออีกวันหนึ่งไปดูราคาตลาด ดูราคาตัวสีส้มนะ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม สองร้อยสี่สิบ ขายอยู่ที่ แปดพัน ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเจ็ด อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าผมเอาตัวละคร สอง ตัวที่ผมขาย ผมลงทุน สอง ตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ผมลงทุน สอง ตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ตีกลมๆเป็นหมื่นเหรียญ หมื่นเหรียญคือ สามแสน สามแสน เนี่ยผมได้ สองร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มา ผมเอามาขาย ถ้าดูตรงเนี้ยแค่ดูสตาร์ทแค่พลังเท่านี้ครับ ห้าพัน กว่าแล้ว ผมซื้อ สองร้อยยี่สิบห้า ในราคา ห้าพัน นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าผมขายเนี่ย ผมอาจจะขายอยู่ในราคา เจ็ดถึงแปดพัน บี ยู เอส ดี ผมขาย สอง ตัวผมก็กำไรและณวันนี้นะครับ วิธีการเล่นแบบนี้คือผมมองใน สอง มุม มุมที่ หนึ่ง ผมซื้อ Hash Power ที่สูงและราคาไม่แพง เพื่อที่จะให้ได้พลังในการขุดในแต่ละวัน ตรงนี้พลังในการขุดแต่ละวันเนี่ยเพื่อได้ M-Block และเอา M-Block มา convert เป็น บี เอ็น บี และสะสม บี เอ็น บี เพื่อเพิ่มมูลค่าของ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นไป ผมสะสม บี เอ็น บี ไปถึงจุดหนึ่ง ผมได้ บี เอ็น บี มา สาม สี่ ห้า บี เอ็น บี วันที่ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้กำไรส่วนต่างจากการถือ บี เอ็น บี เพราะผมมองว่าผมจะสะสม บี เอ็น บี อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเกมที่ผมสะสมกระแสเงินสดในแต่ละวัน ผมขาย อ่า M-Box ออกมาเพื่อเป็น บี เอ็น บี และอีกท่าหนึ่งก็คือผมใช้วิธีการนั่งดูเลยครับ นั่งดูคือกดไปที่แล กดไปที่หลังจากที่เราดูราคาตลาดมาเรียบร้อยแล้วว่าราคาตลาดวันนี้มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ กดที่แลแล้วกดที่ last time last time ความหมายคือตัวใหม่มันจะอัปเดตมาอยู่ที่ข้างหน้าแบบนี้เรื่อยๆ ผมก็นั่งว่างทำอะไรครับ นั่งดูซีรีส์ไป ตอนกลางคืนดึกๆ นั่งดูซีรีส์ไปแล้วก็เปิดหน้านี้ขึ้นไปคู่กัน ดูเสร็จปั๊บก็นั่งดูเลยว่าถ้าตัวละครตัวไหนหลุดมาราคาที่ผมมองแล้วว่ามันถูกผมกดซื้อทันที อย่างไอตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาได้เนี่ยมันวางในตลาดไม่ถึงห้าวิอ่ะวางเสร็จปั๊บผมเห็นผมกดซื้อเลย ตัวนี้ก็วางอยู่ไม่นาน ผมใช้เวลาในการเลือกดูกว่าจะซื้อสองตัวนี้ได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกัน กว่าจะได้สองตัวนี้มานะครับ เกมที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือว่าได้ hash power ที่สูงได้โบนัสด้วยสอง collection บวกโบนัสทำให้ผมได้ปันผลในแต่ละวันที่เป็น M-Box เอามาขาย convert เป็น บี เอ็น บี การ convert ผมมองยังไง ผมก็มองว่าวันนี้ บี เอ็น บี ราคาลงไหม ถ้า บี เอ็น บี ราคาลงแล้ว M-Box ราคาไม่ได้ลงเยอะมาก ผมจะ convert เป็น บี เอ็น บี เก็บไว้ เพราะวันนั้นเราจะได้หน่วย บี เอ็น บี ที่มาก แต่ถ้าคิดเป็นราคาเราจะได้ราคา บี เอ็น บี ที่ไม่สูงถูกไหมครับ แต่วันที่ บี เอ็น บี ขึ้นเราได้หน่วย บี เอ็น บี ที่เยอะ เพราะเราแลกในตอนราคา บี เอ็น บี มันต่ำ เราจะได้กำไรจากตรงนั้นอ่าผมก็สะสมกระแสเงินสดแบบนี้ไป ผมสะสมมาสองทีม ผมคำนวณด้วย Excel คำนวณทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ผมจะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วันในการคืนทุนนะครับ และ สิบสี่ วันในการคืนทุนคือเอากระแสเงินสดมา convert เป็น บี เอ็น บี ตามจำนวน บี เอ็น บี ในแต่ละวัน แต่ถ้า บี เอ็น บี ราคาขึ้น ผมก็จะมีโอกาสที่จะเท่าทุนเร็วขึ้น แต่กลับกันถ้า บี เอ็น บี ราคาลง ผมก็จะมีโอกาสที่จะเท่าทุนน้อยลง แต่ผมก็ไม่ซีเรียส เพราะผมสะสม บี เอ็น บี อยู่แล้ว เพราะผมมองว่า บี เอ็น บี จะขึ้นไปมากกว่า ห้าร้อย เหรียญ เป็น หกร้อย เหรียญ พัน เหรียญ เพราะนั้นเกมนี้ผมมองระยะยาวด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็การสะสมตัวละครพวกนี้ ผมเลือกตัวละครที่ราคาดี และค่าพลังดี นั่นหมายความว่าเวลาที่ผมจะขายในตลาด ผมสามารถทำกำไรจากการซื้อครั้งนี้ได้ทันที ความเป็นจริงถ้าผมขายตัวละครสองตัวนี้ออกไปเนี่ย ผมกำไรเลยทันที ถูกไหมครับ แต่ผมมองว่าผมต้องการที่จะสะสมกระแสเงินสดวันละ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท สองหมื่น บาททุกวัน แล้วก็เมื่อเราได้กำไรในทุกๆวัน จุดคุ้มทุนมันก็จะแคบลง วันที่ผมเท่าทุน ผมขายตัวละครสองตัวนี้ไป สองตัวนี้ที่ผมขายไม่ว่าจะขายตัวละพันเหรียญ ผมก็ได้กำไรทันทีเหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเกมที่ผมลง แต่เกมแบบนี้คือคุณก็ต้องมีเงินก้อนเอามาลง เซตหนึ่งแสนห้า สองแสน สามแสนเอามาลง แต่ก่อนที่คุณจะลงเนี่ย คุณก็ต้องมาคำนวณก่อนว่ากำลังในการขุดณปัจจุบันตอนนี้ กำลังในการขุดณตอนนี้ คูณกลับมาแล้วเนี่ย วันหนึ่งคุณได้กี่บาท และกี่สัปดาห์ กี่วันคืนทุน การลงทุนแบบนี้คุ้มค่าไหม การขายตัวละครราคาต่างๆ มันเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นการคำนวณก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนจริงๆ ทีนี้เราก็มาดูต่อว่าราคาตัวละครมีโอกาสตกไหม แน่นอนมีโอกาสตกครับ เพราะราคามันตกเนื่องจากว่าราคามันขึ้นเพราะอะไรต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน ราคามันขึ้นเพราะว่าสมมุติว่ากำลังขุดอยู่ที่ สองร้อย สองร้อย hash power เราไปคำนวณใน Excel แล้วว่าเราได้ สองร้อย hash power มาใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ในการคืนทุน การลงทุนแบบนี้ถือว่าคุ้มค่า แต่วันที่ หนึ่งร้อย hash power และเราได้ M-Block ต่อวันน้อยลง สมมุติว่าตอนนี้ ยี่สิบเก้า มันน้อยลงเหลือ สิบห้า นั่นหมายความว่าการที่เราจะซื้อตัวละครในราคาเท่านี้จาก สอง อาทิตย์คืนทุน มันกลายเป็น หนึ่ง เดือนคืนทุน คนจะตัดสินใจในการซื้อยากขึ้น เมื่อคนซื้อยากขึ้น คนขายขายยาก คนขายก็ต้องปรับราคาลงมา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังการขุดและปันผลต่อวันมันยังสูงมันเลยทำให้ราคามันเลยสูง แต่วันที่กำลังการขุดตรงนี้มันต่ำลง ราคาตัว M-Block มันก็จะมีโอกาสต่ำลงเช่นเดียวกัน แต่ผมมองว่าเกมนี้มันเปิดมาได้ประมาณอาทิตย์ยังไม่ถึง สอง อาทิตย์เลยนะครับ เกมนี้มองกันยาวๆ เพราะอย่าลืมว่าไอตัว road map ของเขาเนี่ยนี่ จะมีเกมใหม่เปิดขึ้นอีกนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยมีเกมใหม่เปิดขึ้นพฤษภาสองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีอีกหลายเกม ซึ่งเกมที่เปิดขึ้นมาตรงนี้เราสามารถใช้ตัวของอ่าเดี๋ยวผมลองเปิด Ecosystem ให้ดู เราจะเห็นว่าไอ้ MOMO เอ็น เอฟ ที ตัวละครที่เราซื้อมาเนี่ย ตรงนี้เราสามารถเอาไปตอนนี้เราเอาใช้เกมนี้แล้ว มันจะมีอีก สอง เกมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเกมใหม่ที่เกิดขึ้น คุณสามารถใช้ตัวละครที่คุณมีเนี่ยไปใช้กับเกมใหม่พวกนี้ได้ มันก็คือการลงทุนนะครับถ้าคุณเก็งกำไรระยะสั้น คุณอาจจะใช้วิธีการแบบนี้นะ ซื้อถูกขายแพงเลย เช่นคุณบอกว่าคุณนั่งเฝ้าจอเลยเนี่ย มีตัวนี้ราคาปกติมันขาย แปดพัน ใช่ไหมพลังประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม คุณไปเจอตัวหนึ่งพลังขุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เหมือนกัน แต่ขาย หกพัน คุณซื้อมาเลย หกพัน แล้วคุณก็ขายต่อ เจ็ดพัน หรือขาย แปดพัน คุณทำกำไรทันที สองพัน เหรียญ และคุณทำกำไร สองพัน เหรียญจากตรงนั้น คุณเอากำไรส่วนต่างนั้นมาซื้อตัวถูกๆแบบนี้ก็ได้ เช่นบางทีคุณบอกว่าคุณไม่สนหรอกว่าคุณเนี่ยคุณซื้อตัวถูกๆแบบเนี้ย พลังการขุดน้อยๆไม่เป็นไร เพราะเราต้องการสะสมเซตเพื่อให้ได้รับ หนึ่งร้อย hash power ที่เป็นโบนัส เห็นไหมครับว่าการลงทุนน่ะมันคือการลงทุน มันเป็นเกม แต่เป็นเกมการลงทุนที่เวลาคุณลงทุน คุณก็ต้องดูว่ากลยุทธ์ของการลงทุนของคุณเนี่ย คุณจะเป็นกลยุทธ์แบบลงทุนระยะสั้นแบบเก็งกำไร หรือกลยุทธ์ของคุณจะเป็นกลยุทธ์ระยะยาว ลงทุนแบบระยะยาวแบบต้องการปันผล เพื่อ break even หรือคืนทุนเร็ว หรือลงทุนระยะยาวแบบไม่มองเรื่องการคุ้มทุนในระยะสั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมมองเป็นการลงทุนระยะยาวที่ไม่สนการลงทุนระยะสั้นผมมองว่าตัวละครนี้ราคาตัวละครมันจะดีดสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมจะกว้านซื้อตัวละครที่คุ้ม มีใครขายราคาถูก ผมซื้อ ซื้อเก็บ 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 ใครขายถูก ซื้อเก็บ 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 แล้วหลังจากผมซื้อเก็บ ผมมั่นใจแล้วว่าผมสามารถขายทำกำไรตัวละครได้แน่นอน และผมเอาตัวละครนั้นมาฟาร์มเพื่อเอาปันผลกระแสเงินสดในแต่ละวัน เมื่อผมได้กระแสเงินสดในแต่ละวัน มันก็จะมีเกมต่อไปอีกว่า คุณต้องการที่จะขาย M-Box หรือคุณต้องการสะสม M-Box อ่า มาดู roadmap กัน มาดู roadmap roadmap ของเกมนี้นะครับ นี่มาดูตรงนี้ ก็คือ คิว สาม คิว สาม ก็คือเดือนอะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดือน เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า กรกฎาคมสิงหากันยา ดูตรงนี้ครับ Major Exchange Listing ความหมายคำนี้คืออะไร ความหมายคำนี้คือเหรียญ M-Box มันจะถูก list อยู่ใน Exchange ที่เป็น Major Major อาจจะเป็นแบบ Binance นะเหรียญ M-Box list อยู่ใน Binance คุณมองว่าเกมยาวแบบนี้คุณไม่อยากขาย M-Box คุณก็สามารถเอา M-Box ที่คุณได้เอามา stake เอามาฟาร์ม เพื่อรับ key ก็ได้ เห็นไหมครับ ผมก็ใช้วิธีการณวันนี้คือผมสะสมได้ บี เอ็น บี มา ผมสะสมได้ M-Box มา ผมเอา M-Box มาฟาร์มต่อ เอา M-Box มาฟาร์มต่อเพื่อเอา key แล้วพอได้ key เอามาทำอะไรครับ เอา key เอามาขายตอนที่ราคา key มันดีดไป สองร้อย เหรียญ สองร้อยยี่สิบ เหรียญ สองร้อยสี่สิบ เหรียญ ถ้าราคามันเท่านั้นคุณก็ขาย key ทิ้ง แทนที่คุณจะขาย M-Box ทำกำไรจาก M-Box สองจุดแปด เหรียญ คุณก็สะสมเอา key มาขาย แล้ววันที่คุณสะสม M-Box ถึงจุดหนึ่ง M-Box ราคาดีดขึ้น คุณอาจจะเทขายรอบนึงก่อน หรือคุณจะสะสม M-Box ไปขายตอน คิว สาม ตอน listing เข้า Exchange ก็ได้ เห็นไหมครับ รูปแบบการลงทุนมันมีหลายแบบ คุณก็ต้องมองว่าคุณเหมาะกับแบบไหน และคุณก็เลือกลงทุนแบบนั้น แต่ถามว่าเกมนี้ Ecosystem ระบบของมันผมชอบมาก และคิดว่าจะลงทุนกับมันระยะยาว แล้วก็ผมก็มีรุ่นน้องผมนะครับ ก็ที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่วานอันดับ สาม ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ลงทุนไป สิบ กว่าล้านเนี่ย เขาก็บอกเราว่าเขาก็จะลงทุนระยะยาวอย่างน้อยถึง คิว สาม นะครับ ก็เชื่อมั่นเราก็มองว่ามันยังไปได้ไกล เกมเพิ่งเปิดมาได้ที่ สอง อาทิตย์เอง ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยในกลุ่ม Telegram นะครับ หรือเข้ามาคุยที่ Facebook หรืออ่านข้อมูลบทความที่ Crypto Guide ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนั้น พบกันกดติดตาม YouTube กันด้วยนะครับ Crypto Guide ไกด์นำทางโลกคริปโตครับ